สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ อัปเดตนะครับ ตอนนี้ว่าว อยู่ลมแล้วนะครับ ยังตึงตึงโคตรตึงเลยนะครับ ถ้าเอาลงนี่ยากนะครับ ต้องรอสายๆพรุ่งนี้เช้านะครับ เรามาฟังเสียงสนูว่าวกันนะครับ ก็ลมกำลังดีนะครับ ไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ สนูว่าวนี่ดังแบบโอ้โห แรงมาก ดูพี่เบนซ์ดึงลงยังไม่ลงนะครับ รู้สึกว่าน่าจะผิดเบอร์นะครับ ผิดเบอร์มากๆเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ กำลังจะค่ำมันก็ค่ำแล้วล่ะนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ มีบ้านคน หนึ่งหลัง แล้วก็นอกนั้นเป็นสวนยางที่เขานอนอยู่ที่สวนนะครับ ก็มีหลายคนนะครับ อย่างพี่เบนซ์ก็ ยังไม่ได้ไปนอนนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็มีธุระแต่เช้านะครับ ไม่รู้ว่าจะให้ใครมาเอาว่าวลงนะครับ ยังไม่รู้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีคนบ่นๆนะครับ รำคาญเสียงสนูว่าวนะครับ <laughs> โอ้โห ไอเราก็อยากเล่นนะครับ บางคนเขาก็บอกให้ปล่อย บางคนก็บอกว่าอย่าเอาขึ้นเลยรำคาญ โอ้โห ทุกคน พี่เบนซ์จะเอาไงดีครับ มันเป็นฤดูการเล่นว่าวครับ ใจมันก็ชอบอยากเล่นนะครับ แต่พี่เบนซ์ยังไม่ได้ปล่อยหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูเชือก พี่เบนซ์ได้ปล่อยไปอีกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มันใกล้จะหมดแล้วนะครับ ในจะอีกสักประมาณ200 เมตรได้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ มาเก็บไว้ เดี๋ยว ไอ้ข้าวเหนียวมันจะมาแทะเอา <laughs> ลมเย็นๆวอยๆนะครับ เสียงจิ้งหรีดเลไลร้องเนี่ยโอ้โห บรรยากาศนี้ธรรมชาติเลยนะครับ ตอนนี้ใครกำลังทานข้าวอยู่หรือเปล่านะครับ กินข้าวฟังเสียงสนูว่าวน่าจะอร่อยเพลินไปอีกแบบ นะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันจะเป็นยังไงนะครับ สนูว่าวจะอยู่ทั้งคืนไหมนะครับ พี่เบนซ์ลองใช้เทคนิคของพี่ เฉลิมพลนะครับ พี่เฉลิมพลที่เป็นเซียนว่าวนะครับ จะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เสียงสนูว่าวเป็นไง หลอนไหม <laughs> มันเป็นสั่นๆยังไงไม่รู้นะครับ เสียงก็เพราะอยู่ ถ้าเป็นพี่เบนซ์ว่ามันเสียงเพราะอยู่นะครับ แต่ว่าเหมือนสั่น มันหมุนแรงแล้วก็คันสนูมันจะอ่อนนะครับ เหมือนฟาสก้าวยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> บรรยากาศกำลังดีนะครับ แบบว่าขี้เกียจอาบน้ำเลยนะครับ <laughs> นะครับผม ลมข้างล่างไม่มีนะครับทุกคน ทุกคนลองสังเกตนะครับ ไม่มีเสียงลมใช่ไหมครับ เสียงสนูล้วนๆเลย บ้านหลังนู้นเขารำคาญหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เขาน่าจะบอกพี่เบนซ์นะครับ ไม่ต้องแอบมาตัดนะครับ หลังข้างล่างน่าจะชอบว่าวนะครับ หลังนู้นชอบว่าว เพราะว่าพี่เบนซ์เคย ทำว่าวตกนะครับ ไม่ใช่ดิ ก็คือทำว่าวตกนั่นแหละ เพราะว่าพี่เบนซ์มาสายนะครับ วันนั้นประมาณสัก9 ถึง 10 โมงนี่แหละ ทีนี้ว่ามันลงนะครับ ลมข้างล่างนี่แรง ลมข้างบนไม่มีนะครับ มันลง เพราะว่าพี่เบนซ์ปล่อยยาวเกินนะครับ เป็นว่าว2ห้องนะครับ ทีนี้มันลงนะครับ เขาเก็บว่าวให้เลยนะครับ เก็บเชือกให้ด้วยนะครับ โอ้โห ใจดีเหลือเกินนะครับ แถมตัดอีกต่างหาก <laughs> ยอมใจพี่เขาจริงๆนะครับ พี่เรียกพี่นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน เขาน่าจะชอบนั่นแหละ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์นะครับผม กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ รถใครไม่รู้ร้องเรียกระวังว่าวขาดเด้อคนว่ะ <laughs> เพราะว่ามีข้างบนโดนตัดไปแล้วสองดวงนะครับ โดนตัดว่าวไป2ดวงนะครับ วันที่พี่เบนซ์ไม่อยู่นั่นแหละพี่เบนซ์กลับบ้านนะครับ กลับไปบ้านเกิดนะครับ ว่าวขาดตามหาไม่เจอนะครับเป็นว่าวจุฬานะครับทุกคน เป็นว่าวจุฬาขาด แล้วก็ว่าวสองห้องนะครับหรือว่าว่าวแม่ลูกนะครับ สองห้องก็ขาดนะครับขาดทั้งสองดวงเลยไม่รู้บังเอิญหรือเปล่าหรือว่าจงใจยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าตามหาเจอแค่ว่าวสองห้องนะครับส่วนว่าวจุฬานี่หายนะครับ ดวงนั้นสนูว่าวนี่โอ้โหแบบว่าสุดยอดแล้วก็เสียงแสบหูมากๆนะครับ ก็เป็นของพี่เฉลิมพลนั่นแหละนะครับ ไปตามหาแล้วนะครับเจ้าของว่าว แต่ว่าว่าวพี่เขานี่ปล่อยพร้อมกันแต่ละทีนี่โอ้หลายดวงนะครับ อย่างต่ำนี่ต้องมีแหละ2ดวงนะครับ เมื่อวานตอนเย็นๆนะครับ ไม่วิ่งนะครับมาวิ่งตอนกลางคืน เสียงแบบว่า <laughs> พี่เบนซ์แอบคิดนะครับว่าเขาน่าจะไม่วิ่งนะครับเพราะว่ามีคนบอกมาแล้วนะครับว่าอย่าวิ่งนะครับรำคาญเสียงสนูว่าวนะครับ แต่ว่าเขาก็วิ่งนะครับเมื่อคืนแอบปล่อยนะครับประมาณเที่ยงคืนนะครับประมาณนี้พี่เบนซ์ได้ยินนะครับ สำหรับใครที่ชอบกดไลค์ด้วยนะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายนอนหลับฝันดีครับ